สวัสดียามเย็นทุกท่านนะครับ วันนี้ เกษตรวันหยุดจะมา อัปเดตนะครับกล้วยหอมทองนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ได้ลงคลิปกล้วยหอมทอง2 เดือนไว้นะครับ วันนี้เข้า4 เดือนนะครับ มาดู นะครับลักษณะต้น4 เดือนนะครับ อันนี้แถวที่1นะครับต้น4 เดือน นะครับ ก็จะสูงขึ้นมา1ใบก็จะมี ขนาดที่เยอะขึ้นนะครับ ต้น4 เดือน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้น4 เดือน นะครับกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมปทุม อันนี้ก็4 เดือนนะครับ ดูจากลักษณะแล้วก็ นะครับ เหมือนจะขาดสารอาหารหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ นะครับ อันนี้ก็4 เดือน นะครับ เริ่มมีใบที่แห้งเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องมาตัด ใบที่แห้งออกนะครับ อันนี้4 เดือนโอ้โหก็ ต้นก็จะใหญ่กว่าฝั่งนู้น นะครับ อันนี้4 เดือน กล้วยหอม ทอง4 เดือน อันนี้ก็จะ4 เดือนต้นก็จะสูงหน่อยนะครับ มีใบแห้งเราจะต้อง เริ่มมีหน่อนะครับ สังเกตด้านล่าง4 เดือนเริ่มมีหน่อ เดี๋ยวเราต้องมาตัดหน่อออกเพื่อ ให้เลี้ยงต้นแม่นะครับ อันนี้ เริ่มมีหน่อแล้วครับ นะครับ ต้นใหญ่นะครับ พร้อมออกหน่อแล้ว เราก็ต้องมาตัดหน่อออก เพราะว่าเรายังไม่ต้องการ มีหน่อตอนนี้ต้องการเลี้ยง ลำต้นแม่ให้แข็งแรงก่อนนะครับ ให้ติดผลก่อนนะครับ เพื่อพยุงลำต้นไว้นะครับ อันนี้4 เดือน เรามาดูด้านนี้ครับ อันนี้ก็4 เดือนแต่ต้นเล็กนะครับ ต้นเล็ก อันนี้ ต้นโตมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็พอๆกับตัวนี้เลย นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่เห็นหน่อ นะครับ อันนี้ก็จะโตขึ้นมาอีกหน่อยนึง นะครับ กล้วย4 เดือน แต่ตัวนี้ก็เริ่มมีหน่อโผล่ขึ้นมาแล้วครับ นี่ หน่อเล็กๆ เริ่มมีหน่อโผล่ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเรา จะต้องตัดหน่อออกไปนะครับ เพราะเรายังไม่ต้องการไว้หน่อ อันนี้โอ้โหต้นใหญ่เชียว นะครับ อันนี้4 เดือน ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ก็จะเริ่มมีหน่อออกมา2 หน่อ เดี๋ยวเราจะต้องตัดหน่อออก นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ต้นใหญ่ นะครับ ก็จะ มีหน่อ ออกมาให้เห็น โอ้หน่อเยอะเลยครับ ตัวนี้ ลำต้นใหญ่ ต้นแม่เริ่มต้นใหญ่แล้วก็มีหน่อ1 2นะครับ1 2 3 4นะครับ อันนี้กล้วยนะครับ ตัวนี้ อันนี้เหมือนกันครับ ตัวนี้กล้วยหอม นะครับ4 เดือนจะเริ่มเห็นหน่อนะครับจะสังเกตง่ายๆคือ นะครับ เนี่ยจะเริ่มมีหน่อขึ้นมานะครับ แต่เรายังไม่ต้องการเก็บหน่อไว้ครับ อันนี้ต้นเล็ก4 เดือนนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็4 เดือน นะมีหลากหลายไซส์นะครับ ให้ได้รับชม อันนี้จะเป็นกล้วยหอมคาวินิส นะคาวินิสจะอยู่แถวนี้ คาวินิสจะโตช้ากว่ากล้วยหอมทอง ระยะเวลาปลูกเท่ากัน4 เดือนนะครับ รู้สึกว่าคาวินิสจะโตช้ากว่านะครับ ปริมาณการให้ปุ๋ยเท่ากันนะครับ ก็ให้พร้อมๆกัน นะครับตัวนี้ กล้วยหอมคาวินิสรู้สึกว่ายังจะไม่มีหน่อ เพราะต้นยังเล็กอยู่ หญ้าก็เยอะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาถางหญ้า นะครับอันนี้ รู้สึกว่าจะต้นโตที่สุดแล้วนะครับในกล้วยหอมคาวินิส แต่ก็ยังไม่เจอหน่อนะครับ หญ้าก็จะรกๆหน่อย ยังไม่เจอหน่อ โอ้นี่หน่อเริ่มขึ้นมา เนี่ยครับหน่อเริ่มขึ้นมา แสดงว่าก็พอๆกันนะครับ4 เดือนเริ่มมีหน่อนะครับของคาวินิส อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมคาวินิส อันนี้ก็ยังไม่เห็นหน่อนะครับ หรือยังไม่โผล่ นะครับตัวนี้นั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกกล้วยหอม ทองนะครับกับกล้วยหอมคาวินิสนะครับ เพื่อ นะครับ ให้ รักษา เพื่อคุมหญ้าเอาไว้เมื่อต้นโตหญ้าก็จะไม่เกิดนะครับพอระยะปลูกตัวนี้2อันนี้ฝั่งนี้2 คูณ 2นะครับ ด้ามจอบนะครับประมาณ2ด้ามจอบ อันนี้ ระหว่างต้นนี้ ไปหาต้นนี้ก็3ด้ามจอบนะครับ2แถวนั้น นะครับ เว้นช่องไฟนะครับจะไม่เท่ากันเพื่อเกิดทรงพุ่มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ กล้วยหอมทองนะครับ และครั้งหน้านะครับผมจะมาอัปเดต ให้ทุกท่านได้ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ติดตามนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ